นี่เราก็จะเดินไปขึ้นรถไฟ เอาบอกชื่น ฮะ แวมทอยเล็ต เอาใส่นู่น ว่าอยู่คิดซะ ปกติสิเป็นข่อยเด้ปวดเหี่ยว ปัดคือเป็นเจ้า เด้เนี่ยเซนทรุมแม่นเด้ ยอกเสียได้ เด้เนี่ย Amazing ไทย ติเต้เด้ แน่จังใดนั่นน่ะเห็นโบสถ์บ่นั่นยอดโบสถ์ แฮ่เด้บรุนเด้อ โอ้ someone they walking take photo โอ้ยยางผ่านมาเมื่อกี้ มีอัน ยกเสียอืม อืม เนี่ยเขาป้ายเขาบอกอยู่พี่น้อง ไปรถไฟ ไปรถเมล์ Terminal เช็คบิลลี่บิเยียดเช็คเนี่ย where toilet ฮะ
Kan you hold this?
คุณชายจะเข้าห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำ โผล่ออกจากลำโพงอ้วนหัวลำโพงพี่น้อง แล้วก็จะเดินไปเมื่อกี้ร้านศาลาไทยนึกว่า Amazing ไทยไม่ใช่ข้างบนก็มีขนมนะคะ เราจะเดินไป Amazing ไทย ไปกินข้าวก่อนเมื่อพี่น้องมาแต่ฟินแลนด์ อ๋อ คุณผู้ชายย่างน้ำหนารีบๆไปทางไหนล่ะ เอาก็ไปทางนั้นล่ะ โอ้ยบ่รอดเลยเด้ ไปแล้ว ไม่ใช่อยู่ตรงนี้หรอ อยู่ฝั่งโน้นเหรอ โน้นโบสถ์ฝนตกอีกแล้วพี่น้องสตอกโฮล์มฝนก็ตกนะคะสตอกโฮล์มโอ้ยโบสถ์นี่ ใหญ่มาก โอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ กดอันนี้พี่น้อง ไฟยังไม่แดงกดตรงนี้นะคะจะข้ามถนน โอ้ รอไฟเขียวค่ะ สวยมากพี่น้องสตอกโฮล์มได้เนี่ยมาหอดสตอกโฮล์มแล้วจ้า คุณชายอยู่ฝั่งนู้นแล้ว โอ้ รอไฟค่ะ ไฟเขียวไฟเขียว เดี๋ยวเซนี่ไอ้คนหน้าคล้ายๆ ไอ้นั่นน่ะ ไปแล้ว เขากะ บ่ค่อย จ้า ไฟมัน แดงพี่น้อง โอ้หิวเข่าวเด้อ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ สวยป่ะพี่น้องสวยอยู่ ตึก ก็สไตล์คล้ายๆกับฟินแลนด์นะ ที่นี่ ไปเด้อ <laughs> อากาศไม่ดีเลย ฝนตกเขาบอกว่าพยากรณ์ฝนจะตก สิบเอ็ด นาฬิกามันก็ตกจริงทั้งลมทั้งตก ลมแห้งค่ะพี่น้อง ยางดันลม ลมแรงมากค่ะ ตอนนี้เที่ยงนะคะ งามว่าพี่น้องโบสถ์ ใช่ไหมอ๋อโบสถ์อยู่ฝั่งซ้าย กินข้าวเที่ยงพี่น้อง เนี่ยอยู่ใต้สะพานใช่ไหม Amazing ค่ะอยู่ใต้สะพาน Amazing Restaurant เอาอยู่ใส่เหรอสะพานฝั่งนี่เปล่า คนละฝั่งนะคะ คุณชายใกล้สิฮอดร้านแล้วพี่น้องย่างฮอดหน้าร้าน Amazing แล้ว <laughs> สงสัยเพิ่นจะหิวข้าว หิวข้าวมากเดินนำหน้ารีบๆๆไปเลยนู่น นี่จ้า ถึงแล้วจ้า Amazing ไทยเขาเปิดไหมเนาะวันนี้วันจันทร์ใช่ไหม วันจันทร์น่าจะเปิดอยู่นะ แต่ว่า อ๋อใช่เปิดเปิด เปิดจ้า เอาก็มีป้ายอันคาราบงคาราบาว อ๋อป้ายเก่าบ่คาราบาวป้ายแต่ปีที่แล้วบ่ แต่อันนี้งานไทยปีนี้จ้า งานไทยที่จะถึงเดือนหน้า เอาเข้ามา คน ลูกค้าแล้ว ก็มีอยู่นะ กำลังจะเที่ยงพี่น้องเดี๋ยวลูกค้าก็มา ลูกค้าเพิ่นหลายอยู่เด้อ หน้าฮ้อนเนี่ย ร้านเขาเจ้างามอยู่เด้พี่น้อง แต่งแบบไทยๆงามอยู่เลย มีรูปช้างด้วย งามจ้ะเนี่ยยายพรเพิ่งมากินครั้งที่สองจ้ะ สิมากินตำถาดพี่น้องตำถาดแซ่บรสชาติบ้านเฮาเลย สัญลักษณ์อาหารไทยเนาะร้านอาหารไทยก็ต้องมีรถตุ๊กๆอืม เนี่ยจ้ะ เดี๋ยว อ๋อ สงสัยอัน เนี่ย อาหารมาแล้ว อาหารมาแล้วจ้าแล้วอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ เนื้อผัดกระเทียม คุณชายเขากินเนื้อผัดกระเทียม เนี่ยจ้าของยายพรมาทันมาเทียตำบักฮงโอ้ยมาแล้วจ้า <laughs> อันคือต้องพากนี่เพราะว่าเพิ่นมีเพลงค่ะ เพิ่นเปิดเพลงในร้านนะจ๊ะยายพรก็เลยพากเอาพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ตำบักฮงอ่ะตำถาด กินเกือบบ่เบิดพี่น้องเอ้ยมันหลายหลายเราให้หลายโพดแหม่นี่จ้ะพอดีอันไอ้ไทบ้านเดียวกันเพิ่นญาตินั่นล่ะเพิ่นเป็นอันกุ๊กอยู่ในนี่กินอิ่มแล้วจ้า แล้วก็เดินต่อตัวบ้านนี่เดินกลับไปสถานีรถไฟจ้ะแล้วจะไปขึ้นรถไฟกลับบ้านจ้ะเพราะว่าบ้านยายพรอยู่ห่างจากอ่าสตอกโฮล์มก็ประมาณ ประมาณสี่สิบนาทีจ้ะสี่สิบนาทีจากสตอกโฮล์มไปอันบ้านยายพรโอ้ยผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวอยากเข้ากล้องนำโบกไม้โบกมือใส่กล้องเฮาโอเคเลยจ้า พี่น้อง เดี๋ยวอันใกล้สิฮอดสถานีรถไฟแล้วจ้าลมก็แฮงคักจ้ะลม ลมแรงมาก พี่น้องขาลมแฮงอีหลี คุณชายไปทางใดน้อบาดนี้ โอ้ยเนาะย่างอันย่างบ่นำก้นกันนี่แหมเดี๋ยวจะถึงแล้วค่ะสถานีรถไฟเฮาเอาอัน เออ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดเด้พี่น้องเอ้ยไปละค่ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า